เรือนประธานของพี่จเรงท่านผู้ชมครับเราขอย้อนเข้าสู่หน้าเรือนประธาน ของแม่ทัพจเรงกลับมา
เดี๋ยวเถอะนะ
พี่แสดง
ไม่เห็นน้องชายอยู่ที่
กลับมาเนี่ยน่าดู
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะพี่
บ้าน สร้างความโกรธความกริ้วครับ
พี่ไม่ใจเย็นแล้ว มัสยาเป็นเพราะมัสยาเนี่ยแหละ
โอ้
ชอบตามใจนะ
ใจเย็น
แล้วเป็นไง ออกไปนอกบ้านถ้าไม่เกิดอันตรายขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง
นี่โกรธน้องแล้วมาขึ้นเสียงอะไรเนี่ย
นวลจันทร์
มันไม่ได้ไง
รออยู่หน้าบ้านก่อนนะ
ใจเย็นก่อนนะพี่นะ
เดี๋ยวพี่ต้องไป
ยังไงน้องก็โตแล้วมีฝีไม้ลายมือ
ไป ไปรับโทษจากพี่จเลงก่อน
ยังไงก็ดูแลตัวเองได้ น้องกลับมาค่อยๆพูดค่อยๆจา
รู้ได้ยังไงว่าจะดูแลตัวเองได้ ไม่เคยออกไปนอกบ้าน บอกให้อยู่แต่
พี่ครับ
อยู่ตรงนี้นะ
สวัสดีครับพี่จเลงครับพี่
โอ้โห
อ๋อ
กลับมาแล้วเหรอน้อง
พี่ครับสวัสดี
เหนื่อยไหม ถ้าหากเหนื่อยพี่เตรียมกับข้าว เตรียมน้ำไว้ให้หลังบ้าน
เอ๊ะ ไม่ต้องเลย
อย่าดุ
ไปตามใจได้ยังไง
เบา เบาได้เบา
เออผมครับพี่มัสยาครับ
กินข้าวก่อนนะน้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพี่เจเลงแล้วก็พี่มัสยาที่พาไม่ได้ไม่ได้กลับมาตัวเปล่าเล่าเปลือยจ้ะ
อ๋อ ทำไมล่ะจ๊ะ
หมายความยังไง
มีของมาฝากพี่เจเลงด้วยครับ
มีของมาฝาก
มีของมาฝากพี่
เห็น
ใช่
เออแค่ค่อยพูดค่อยจากันได้หน่อย
ไหมล่ะ ก็น้องมันรักพี่
ค่อยพูดค่อยจากันได้หน่อยมา
ออกไปข้างนอกบ้าน ยังมีของติดไม้ติดมือมาให้พี่เลย
พี่ครับ
เป็นไงล่ะ
โอ้ย ตัว
โอ๊ย
มาตัวอะไรอะ
พี่ มังคยอ
ผิดตัว
โอ๊ย โอ๊ยทำไมโดนถีบหน้า
อะไรจ๊ะ
น่ากลัวทั้งพี่ทั้งน้องเลย
แล้วมึงพากันเข้าไปอะไรบ้าเอ้ย
กูไม่รู้จะกลัวใครดีเลยเนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยขวัญมา
พี่ชายพี่ชื่อว่าพี่เจเลง
ฉันจะโดนแบบเมื่อกี้หรือเปล่า
ใจเย็นนะ
แล้วก็พี่สะพ้ย
เฮ้ย
ไหน
นี่จ้ะ
ฉันมีชื่อว่านวลจันทร์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
เฮ้อ
โอ้ยโดนถีบแล้วอีนวลมึงโดนแล้ว
สวยจริงนะน้องสาว
โอ้โห
ผิวขาวมันดังเหมือนแตงร่มใบ เป็นบุญมาแต่ปางใด จึงสวยวิไลบาดหัวใจหนุ่มหนักนะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เรียกครั้งสองครั้งไม่หัน
อุ้ย
เออ
ความเกรงใจเมียไม่มี
ไม่
เมียยืนอยู่นี่ทั้งคนเนี่ย
น้อง
ใช่
หึ
ของขวัญน้องเอาของขวัญมาให้
เอาเลือดหัวออกซะดีไหม
แล้วร้องเพลงซะกลับเลย สวยจริงนะน้องเศร้า ไอ้เฮียวัยรุ่นเฮียร้องเพลงนี้
พ่อกูยังไม่เกิดเลยอ่ะ
เพลงใหม่ๆมีเยอะแยะ
ของของมังคยอครับโอ้โหพี่เจเลงไม่เลิกนิสัยเก่าเลยครับ
ฮะ ไม่ใช่พี่หยอก
โอ้โห
พี่หยอกรู้อยู่แล้วล่ะ
ทำไป ไม่เจอหางก็
เมียยืนอยู่ทั้งคน
พี่จะเลง
ตลอดเลย
นะ
อันเนี้ยเมียมังคยอ
ชื่อนวลจันทร์ครับพี่เจเลง
อืม
แล้วก็
พี่เจเลง
นวลจันทร์
วันนี้ผมหาลิเกสมศักดิ์พักดีมาถวายด้วย
ไม่ใช่ นั่นเมียมึง
เมียใครเฮียไม่ใช่เมียกู
เมียไอ้แป๊ก
เหี้ย
ที่ผายแต่งตัวเป็นสมศักดิ์พักดีเลย
กูไม่ใช่ตะหมง